สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับเศียรหมู่มังกรนะครับสุดยอดศาสตราวุธอันดับที่6ของอุนสุ่ยอันนะครับผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมคราวที่แล้วนั้นถึงตอนที่ว่าจูกัวซินแสนั้นได้เกลี้ยกล่อมฮุยจงฮ่องเต้ให้อภัยโทษให้กับเฮ้งเซียวเจี๊ยะแล้วก็เช็กเสียวเซียงเรียบร้อยแล้วเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับหลังจากนั้นจูกัวซินแสก็ยังได้ปรึกษากับฮุยจงฮ่องเต้อีกด้วยเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองตามตะเข็บชายแดนว่าไม่อยากให้ฮุยจงฮ่องเต้นั้นต้องนำกำลังทหารทำศึกเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องชีวิตของประชาชนปรากฏว่าฮุยจงฮ่องเต้ก็ยินดีรับฟังแต่โดยดีครับทำเอาจูกัวซินแสนั้นแอบน้ำตาคลอที่คิดไม่ผิดที่ยังทนฝืนรับราชการต่อในที่สุดฮ่องเต้องค์นี้นั้นก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนักไม่เสียทีที่จูกัวซินแสกับเช็กเสี่ยวเซียงนั้นได้แอบลอบวางแผนแกล้งปลงพระชนในครั้งนี้เพื่อที่จะขจัดอำนาจของมหาเสนาบดีฉัวเกียออกไปได้ในขั้นที่หนึ่งแต่ฮุยจงฮ่องเต้แท้จริงไม่ได้คิดแบบนั้นครับฮุยจงฮ่องเต้คิดแต่เพียงว่าถ้าเกิดมันไม่มีสงครามแล้วเราก็บ้านเมืองก็จะสงบสุขพระองค์ก็จะสามารถอยู่เที่ยวอย่างเกษมสำราญได้อีกต่อไปหลังจากกราบทูลลาฮ่องเต้ออกมาแล้วจูกัวซินแสก็กลับมาที่จวนก็เพราะว่าเช็กเสียวเซียงนั้นมารอพบอยู่ขณะนี้เช็กเสียวเซียงก็กำลังคุยกับบ่อเชงเป็นการฆ่าเวลาทันทีที่ได้พบหน้าจูกัวซินแสก็แจ้งข่าวที่ได้มาจากฮ่องเต้ว่าให้พาเฮ้งเสี่ยวเจียนั้นกลับมาได้แล้วก็ให้รีบส่งข่าวให้กับชาวยุทธเพื่อที่จะได้กระจายออกไปจนถึงเฮ้งเสี่ยวเจียในระหว่างการหารือนั้นบ่อเชงนั้นก็กลับไปไม่ไว้วางใจว่าเสี่ยวเสียนั้นไม่อยากให้เฮ้งเสี่ยวเจียกลับมาเพราะอยากจะครอบครองหอลมพิรุณโปรยและเอาไว้เองสองก็ต้องโต้เถียงกันยกใหญ่จนสุดท้ายจูกัวซินแสก็เป็นคนที่เปลี่ยนเรื่องคุยก็เลยมาถามเช็คเสี่ยวเซียงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กอั้งหลุยคนรักเก่าของเช็คเสี่ยวเซียงนั่นเองเช็คเสี่ยวเซียงก็เลยเล่าว่านางนั้นเนี่ยแต่งงานไปกับฮักเลี้ยงซุนจุ้ยบุตรของแม่ทัพฮักเลี้ยงไปแล้วแล้วก็นางก็อยู่สุขสบายดีแต่พ่อเช้งนั้นก็ยังวิจารณ์เรื่องมุมมองความรักของเช็คเสี่ยวเซียงในอดีตอีกด้วยจนจูกัวซินแสนั้นต้องเดินมาตบไหล่เช็คเสี่ยวเซียงบอกว่าความรักของเช็คเสี่ยวเซียงนั้นน่ะจริงๆก็เป็นสิ่งที่งดงามดีอยู่แล้วจึงเปรยถึงฮ่องเต้ว่าหวังว่าฮ่องเต้นั้นจะปรีชาสามารถยุติสงครามได้เป็นเวลานานและก็ปลดชัวเกียออกจากตำแหน่งได้จริงๆแต่หลังจากนั้นฮ่องเต้นั้นใช้คนสนิทให้ไปไต่สวนความผิดของชัวเกียกลับถูกชัวเกียนั้นติดสินบนทำให้มาทูลต่อฮ่องเต้ ถึงความดีความชอบของฉัวเกียไปซะอีกพอนานวันเข้าความคิดของฮ่องเต้ก็เปลี่ยนไป มากล่าวถึงเช็คเสียวเซียงดีกว่าครับ เช็คเสียวเซียงเนี่ยตั้งแต่เข้าเมืองหลวงมาก็ผ่านเหตุการณ์ทางยุทธภพมามากมายตั้งแต่สมัยอยู่ค่ายเทียมเมฆต้องหลบหนีจนในที่สุดได้มาเป็นหัวหน้าของหอลมพิรุณโปรยนี้นับว่าเป็นเศียรหมู่มังกรในเมืองหลวงจริงๆแต่ยังไงเช็คเสียวเซียงก็ยังเป็นบุรุษหนุ่มองอาจก็ย่อมจะมีบางครั้งที่อยากจะมีคนรู้ใจกับเขาบ้างในเมืองหลวงจะมีหญิงใดที่สามารถต้องตาเช็คเสียวเซียงได้ถ้าไม่ใช่โบตันขาวลีซือซือเช็คเสียวเซียงเองเนี่ยเคยไปพบลีซือซือหลายครั้งแล้วมีทั้งปลอมตัวไปเป็นพ่อค้าปลอมตัวไปเป็นคนนู้นคนนี้บางครั้งก็ไปอย่างเปิดเผยแต่บางครั้งก็แอบเข้าไปทางหน้าต่างยามดึกดื่นเช็คเสียวเซียงเนี่ยชอบลีซือซือตรงที่ว่านางนั้นสามารถที่จะกระทำได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเดินหมากดีดพิณขับร้องบทกลอนเรียกว่าสนทนาได้แทบทุกเรื่องและลีซือซือก็ยังเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนางก็รู้จักซักถามทำให้การสนทนานั้นไม่น่าเบื่อแต่ก็มีเรื่องที่เซ็กเสียวเซียงไม่พอใจนางอยู่บ้างก็คือเรื่องที่นางนั้นจะต้องรับแขกพิเศษหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักกวีชื่อดังจิตรกรชื่อดังนักดนตรีชื่อดังเศรษฐีรวมกระทั่งถึงฮ่องเต้ด้วยนอกจากฮ่องเต้แล้วคนที่เหลือเนี่ยเช็คเสียวเซียงรู้สึกว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่วีรชนเป็นเพียงคุณชายที่ทำตัวสูงส่งทางปัญญาเท่านั้นหรือไม่ก็มีความสามารถที่ไม่นับว่าเป็นบุรุษได้และเช็คเสียวเซียงก็ยังไม่ชอบให้ลีซือซือนั้นเอ่ยถึงบุรุษคนอื่นในขณะที่ใช้เวลาอยู่กับตนเองซึ่งลีซือซือนั้นก็วางตัวได้ดียินยอมปฏิบัติตัวเช่นนั้นเพื่อความสบายใจของเช็คเสียวเซียงตลอดเวลาทุกครั้งที่เช็คเสียวเซียงใช้เวลาค่ำคืนอยู่กับลีซือซือในห้องบางครั้งก็เพียงนอนคุยกันแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ภายนอกเล็กน้อยไม่ใช่เช็คเสียวเซียงนั้นไม่เคยลองพัฒนาความสัมพันธ์แต่ลีซือซือนั้นไม่ยินยอมนางให้เหตุผลว่าเราบุรุษเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพไหนๆหรือบุคลิกใดๆที่ผ่านมานางเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วต่างมาบอกรักคิดจะไถ่ถอนตัวเหล่าคณิกาเหล่านั้นออกไปแต่สุดท้ายเมื่อได้ตัวได้ใจของพวกนางแล้วก็ไม่อาจลืมเลือนว่าพวกนางนั้นเคยเป็นนางคณิกามาก่อนเป็นสาเหตุทำให้ถูกกระทำช้ำใจนางไม่อยากจะตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นเช็คเสี่ยวเซียงก็ลั่นวาจาว่าตนนั้นจะไม่มีวันรังเกียจถึงอดีตของนางเด็ดขาดแต่ลีซือซือก็ยังหาเหตุผล มาให้กับเช็คเสียวเซียงจนเช็คเสียวเซียงต้องยอมแพ้ในคืนนี้เช็คเสียวเซียงนั้นตั้งใจจะบอกถึงความต้องการและจะเปิดอกคุยกับนางตรงๆจะเอาคำตอบจากนางให้ได้ว่าเราทั้งสองนั้นจะชัดเจนกันอย่างไรขณะที่เดินผ่านตอกน้ำหวานน้อยก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหิ้วตะกร้าขายดอกไม้มาเป็นกุหลาบป่ามาคะยั้นคะยอให้เช็คเสียวเซียงนั้นซื้อเช็คเสียวเซียงเห็นกุหลาบป่าในตะกร้าในใจก็นึกถึงเรื่องราวในหนหลังสมัยที่ยังเป็นหัวหน้าค่ายเทียมเมฆตอนนั้นเช็คเสียวเซียงกำลังคบหาดูใจกับเสกอั้งหลุยพี่น้องในค่ายก็ต่างรู้กันทั่ววันนั้นเช็คเสียวเซียงกับเสกอั้งหลุยก็ได้มาเดินเล่นกันริมหน้าผาเช็คเสียวเซียงก็มองเห็นกุหลาบป่าช่อหนึ่งขึ้นอยู่ที่ชะง่อนผา จึงกระโดดลงไปเด็ดขึ้นมาเอามาทัดหูให้กับเสกอั้งหลุยโดยที่นางนั้นไม่รู้หรอกว่าการที่เช็คเสียวเซียงต้องกระโดดลงไปเด็ดดอกไม้จากหน้าผานั้นตัวเช็คเสียวเซียงนั้นเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตแค่ไหนตัวเช็คเสียวเซียงเองขณะนั้นก็กระทำไปโดยที่ไม่คิดถึงชีวิตแม้แต่น้อยแต่พอเอาดอกไม้มาทัดหูนางเสกอั้งหลุยก็ดูงดงามจนบดบังความงามของดอกไม้แต่จู่ๆนางก็ร้องโอยขึ้นนางบ่นว่ากุหลาบนี้มีหนามทำให้นางเจ็บหัวเราพี่น้องค่ายเทียมเมฆก็พากันหัวเราะในความสะเพร่าของเช็คเสียวเซียงนับว่าเป็นภาพงดงามที่ประทับใจไม่รู้ลืมแต่ครั้งล่าสุดเช็คเสียวเซียงนั้นได้ไปเยี่ยมเสกอั้งหลุยที่จวนแม่ทัพนางก็ให้การต้อนรับเช็คเสียวเซียงเป็นอย่างดีทั้งสองก็จิบน้ำชาเดินเล่นกันอยู่ในสวนเช็คเสียวเซียงเห็นกุหลาบป่าสีชมพูในสวนที่ปลูกอยู่อดใจที่จะเด็ดมันออกมาไม่ได้คิดจะเอามาทัดหูให้กับนางแต่นางกลับเอ่ยว่านางเลยวัยที่จะไว้ผมยาวปล่อยผมเพื่อจะทัดดอกไม้ได้อีกแล้วเช็คเสียวเซียงจึงได้แต่กำกิ่งกุหลาบไว้ในมือจนหนามตำอุ้งมือจนโลหิตไหลซึมออกมาเมื่อรู้สึกตัวเช็คเสียวเซียงก็จ่ายเงินค่าดอกไม้ให้กับเด็กน้อยนั้นไปแล้วพฤติกรรมของลีซือซือนั้นจะว่าไปก็ไม่คล้ายที่จะปฏิเสธเช็คเสียวเซียงโดยสิ้นเชิงบางครั้งนางถึงกับเป็นฝ่ายที่เริ่มที่จะจุมพิตแล้วแทรกลิ้นเข้ามาในปากของเช็คเสียวเซียงแต่จู่ๆก็ทำเหมือนล้อเล่นพอเช็คเสียวเซียงคิดจะสานต่อนางกลับปฏิเสธจนหลายครั้งเช็คเสียวเซียงนั้นไม่พอใจแต่นางก็มีวิธีออดอ้อนงอนงอเช็คเสียวเซียงทำให้เช็คเสียวเซียงนั้นใจอ่อนโดยเฉพาะรอยยิ้มของนางความสนิทสนมของคนทั้งสองนั้นเหมือนไม่มีระยะห่างแต่ก็มีระยะห่างไม่ว่าจากนางเองหรือจากเช็คเสียวเซียงนางนั้นเคยใช้ให้เช็คเสียวเซียงนั้นหวีผมให้กับนางก็ไม่ต่างอะไรกับคู่สามีภรรยานางเคยบีบนวดเอาใจปฏิบัติเช็คเสียวเซียงแต่เช็คเสียวเซียงนั้นกลับไม่กล้าบีบนวดให้กับนางเพราะว่ากลัวว่าตัวเองนั้นจะห้ามใจไว้ไม่ไหวแค่นี้เช็คเสียวเซียงก็มีความสุขแล้วความจริงจังของเช็คเสียวเซียงนั้นถึงขนาดที่เคยชวนนางไปอยู่ด้วยที่หอลมพิรุณโปรยนางรับคำแต่นางก็ไม่ได้ไป ชวนนางไปเดินตลาดซื้อของนางก็ไม่ได้ไปชวนนางไปเยี่ยมฮวยโกพวดกับอุนมั่งเส้งนางรับปากว่าจะไปแต่นางก็ไม่ได้ไปนางให้เหตุผลว่าเช็คเสี่ยวเซียงนั้นเป็นถึงผู้นำเศียรหมู่มังกรนางเป็นเพียงคณิกาไม่รู้ว่าเช็คเสี่ยวเซียงนั้นจะเบื่อนางเมื่อไหร่และความคิดของคนรอบข้างของเช็คเสี่ยวเซียงนั้นจะมองยังไงเกรงว่าเช็คเสี่ยวเซียงจะต้องเสียชื่อเสียงเพราะนางดูแล้วนางก็กังวลคำนึงถึงเช็คเสี่ยวเซียงเป็นอย่างมากขณะที่เช็คเสี่ยวเซียงโลดแล่นไปตามหลังคาบ้านเรือนเข้าสู่ตรอกน้ำหวานน้อยเช็คเสี่ยวเซียงก็ต้องหยุดชะงักลงเพราะเบื้องหน้าเช็คเสี่ยวเซียงเห็นตนเองยืนขวางทางอยู่แต่พอหันหลังกลับก็เห็นตนเองอีกคนยืนขวางทางอยู่มองไปด้านล่างก็ได้ยินเสียงคนโห่ร้องพร้อมกับพาหนะแปลกตาเช็คเสี่ยวเซียงทรุดลงนั่งโคจรลมปราณสลายภาพลวงตาเหล่านั้นเพราะจู่ๆเช็คเสี่ยวเซียงก็มีอาการธาตุไฟแทรกดีที่ยังรู้ตัวทันสงบจิตสงบใจทำให้ปลอดภัยมาได้เมื่อเข้าสู่ภาวะปกติเช็คเสี่ยวเซียงก็โล่งใจและก็คิดในใจว่าเกือบไปแล้วทบทวนความคิดก็จำได้ว่าตัวเองนั้นกำลังจะเอาดอกไม้ไปให้กับลีซือซือเช็คเสี่ยวเซียงใช้วิชาตัวเบาโลดแล่นต่อไปจนถึงหลังคาหอเหงเมาไม้บนห้องของลีซือซือกลับได้ยินเสียงลีซือซือกำลังสนทนากับชายผู้หนึ่งอยู่เช็คเสี่ยวเซียงจึงใช้เท้าเกี่ยวชายคาห้อยตัวลอบฟังคำสนทนามีเงาบุรุษผู้หนึ่งหันหลังให้กับเช็คเสี่ยวเซียงเสี่ยวเซียงเห็นแล้วก็รู้สึกไม่พอใจแต่กลับรู้สึกว่าคนผู้นี้นั้นมีความคล้ายตัวเองอยู่หลายส่วนจากบทสนทนาก็รู้ว่าลีซือซือนั้นกำลังพูดคุยอยู่กับคุณชายซุนคุณชายซุนผู้นี้ถามคำถามกับลีซือซือเหมือนกับที่เช็คเสี่ยวเซียงนั้นเคยถามนางไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของนางที่มีต่อบรรดาคุณชายตระกูลใหญ่นักกวีจิตรกรนักดนตรีกระทั่งฮ่องเต้ลีซือซือก็ตอบเช่นเดียวกับที่นางตอบกับเช็คเสี่ยวเซียงคำถามสำคัญก็คือคุณชายซุนถามว่าลีซือซือนั้นคิดอย่างไรกับเช็คเสี่ยวเซียงเช็คเสี่ยวเซียงยิ่งตั้งใจฟังคำตอบของนางอย่างมากมันก็ปรารถนาที่จะรู้เช่นกันแต่ลีซือซือกลับถอนหายใจแล้วเอ่ยว่าข้าไม่ตอบได้ไหมทำไมบุรุษเช่นพวกท่านนั้นต่างต้องพากันถามเรื่องเหล่านี้ด้วยคุณชายซุนจึงบอกว่าเป็นเพราะว่าเมื่อ3 คืนก่อนข้าก็ตั้งใจจะมาหาท่านบังเอิญได้ยินหัวหน้าเช็คนั้นสอบถามเรื่องนี้พอดีตอนนั้นหัวหน้าเช็คก็ถามเรื่องความรู้สึกของท่านที่มีกับข้าตอนนั้นหัวหน้าเช็คก็ถามท่านถึงข้าเช่นกันวันนี้จึงอยากถามท่านถึงหัวหน้าเช็คบ้างเช็คเสียวเซียงที่ฟังอยู่ด้านนอกก็กำดอกไม้ในมือแน่นคุณชายซุนลุกขึ้นเดินไปที่พินหางไหม้ตัวหนึ่งกรีดสายพินครั้งหนึ่งแล้วเหมือนเสียงกระบี่แล้วหันมาถามลีซือซืออีกว่า ได้ข่าวว่าฮ่องเต้นั้นจะรับตัวหลีซือซือเข้าไปในวังเหรอหลีซือซือก็ตอบว่าเป็นความประสงค์ของฮ่องเต้ข้าไม่มีความคิดที่จะเข้าไปในวังเลยไม่อยากจะไปแข่งขันกับเหล่านางสนมในวังถ้าข้าทำเช่นนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับนางสนมเหล่านั้นที่เฝ้ารอคอยการมาของฮ่องเต้ต่างกับข้าที่ฮ่องเต้นั้นเฝ้าคอยจะมาหาซะมากกว่าคุณชายซุนหันไปมองที่นอกหน้าต่างสายตาแทบจะประสานกับเช็คเสียวเซียงกลับมีเสียงแม่เล้าร้องอยู่หน้าประตูว่าฮ่องเต้เสด็จแล้วคุณชายซุนคว้าพินหางไหม้มองมาที่หน้าต่างคล้ายจะหลบออกมาจากทางนั้นครั้งนี้สายตาของมันนั้นประสานกับสายตาของเช็คเสียวเซียงแล้วมันก็เดินหัวเราะเปิดประตูออกไปอย่างเปิดเผยเช็คเสียวเซียงรอบคิดว่าคนผู้นี้นั้นไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับฮ่องเต้ที่กำลังเสด็จมาเหรอแต่ฮ่องเต้ไม่ได้เสด็จมาที่หอเหงเมาไม้นี้จากทางด้านหน้าพระองค์กลับมีอุโมงค์ที่ขุดตรงมาจากวังหลวงตรงมาที่นี่เลยแล้วประตูลับก็เปิดขึ้นฮ่องเต้ก็เสด็จมาถึงในห้องนอนของลีซือซือเมื่อเจอหน้าก็ถามลีซือซือว่าคิดถึงพระองค์ไหมลีซือซือก็ไม่ตอบตรงๆกลับอวยพรให้เจริญพระชนหมื่นปีแทนฮ่องเต้ตรัสว่าคืนนี้เนี่ยจะค้างที่นี่แต่ลีซือซือกลับบอกว่าคืนนี้นางมีประจำเดือนนะฮ่องเต้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้หมอหลวงนั้นจัดยาระงับมาให้ลีซือซือกลับบอกว่าฮ่องเต้นั้นใจร้ายถ้าใช้ยาระงับโลหิตนี้ก็จะทำให้ร่างกายของนางนั้นเสื่อมโทรมแต่แล้วนางกับฮ่องเต้ก็เปลี่ยนเรื่องที่จะคุยกันเช็คเสียวเซียงไม่อยากจะฟังต่อคืนนี้คงไม่มีโอกาสที่จะมอบดอกไม้ให้กับลีซือซือแล้วจึงคิดล่าถอยกลับพลิกตัวขึ้นมายืนบนหลังคาได้กลับพบคุณชายซุนนั้นมายืนรออยู่บนสันหลังคาแล้วไม่รู้ว่าคุณชายซุนผู้นี้มาอยู่เบื้องหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เช็คเสียวเซียงก็เอ่ยว่าท่านจงใจถามซือซือเพื่อให้ข้าฟังใช่ไหมคุณชายซุนก็ตอบว่าเมื่อ3 วันก่อนท่านก็ยังจงใจถามซือซือให้ข้าฟังเช่นกันแล้วเหลือบตาไปมองเห็นดอกไม้ในมือของเช็คเสียวเซียงก็ถามว่าท่านกะว่าจะเอาดอกไม้นั้นมาให้นางเหรอเช็คเสียวเซียงตอบว่าคืนนี้คงให้นางไม่ได้แล้วข้าให้ท่านก็แล้วกันคุณชายซุนถามว่าทำไมต้องเอามาให้ข้าเช็คเสียวเซียงตอบว่าให้ดอกไม้ท่านก็เพราะว่าท่านนั้นเป็นโจรเด็ดบุปผาได้ไม่ต้องไปเด็ดบุปผาที่ไหนอีกอย่าคิดนะว่าข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นใครครับเหล่าซือขอเล่ากับเศียรหมู่มังกรสุดยอดศาสตราวุธของอุนสุ่ยอันตอนที่ 6 นี้ต้องหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเป็นอันว่าเช็คเสียวเซียงรู้ว่าคุณชายซุนนั้นเป็นผู้ใดเรามาติดตามเหล่าซือขอเล่า เราค่อยมารู้กันครับว่าคุณชายซุนผู้นี้เป็นใครในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าเศียรหมู่มังกรไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ